สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมือสุขุสุขคนป่าแพ้กับสาวนุกกับมาหอดอลไรเด้อพี่น้องเอาขอยางมาใส่สาวนุกสบายดีพี่น้องหอดลเด้อ,ดอ,อดดจ้าหากันมาหอดเด้อพี่น้องส, <c oughs> สามิงจ้าพี่น้องวันนี้ซีมายำกุ้งเด้อพี่น้องยำมูยอบ่ยำม,มูยอ,ยอใส่กุ้งเนาะใส่กุ้งแม่น้อย สบายดีจ้าพี่น้องน,อกกน,น้นนองอนนท์เมยน้องอนนท์มีข่าวดีเด้อพี่น้องเดอ้อ <c oughs> ไม่น้อยสิมาสลอยหนึง่งหมื่นซับพ,พี่น้องยำม,มูยอยำม,มูยอสักุ้งเหรอวะนะออยำม,มูยอสักุ้งบ่าวแพนะลมสาวบ่เนาะบ่าวแพนเนาะจิ๊กคนเดีวยวโอ้ลงคิว มียอมิเซลกดพี่น้อมาพ่อน้ากัน่นอะไรพี่น้องไอ้มาพ่อกันวันนี้เงาู่กบ่นอะไรบ่มีคนตลกนะคันบ่อแฟนมาในหัวมันเมื่อยเลยรรอบครวอยู่กมีซีบอกว่าย่ลงไปได้แล้วว่าแพนย่งมีความบันเทิงจะกินนะนะนะจะกินตำมุงรอยฟ้านะโอ้โหนปมมานอ้มาแอกด้แซ่บเลยเนาะ พันบ่มันมีหลายพันอยู่แต่ว่าเอาพันเนื้อมาพรุ่งนี้จะซื้ออะไรแม่น้อยโลหนึ่งไน่แปดสิบพันอ่ะก้อยลูกขยุ้มแล้วน่องอนอนเอาเอาเอาบนหัวบนนี้ยุ้มพักแล้วพัะย่ะบะกุ้งสบายดีพี่น้องสบายดีลุงสบายดีสบายดีสบายดีลุงฟ้าน่ะอ่ามือกล่องกับอุ้มน้องอนันไปน้ำได้พี่น้อง เอ้ทางหลังกเอมาซอยห้าเห็ดอันย่ำมูยอบลูกฮะชอยอยป่วน่นีถ่ม้าบุญธาตบ่มอนโ้บุญธาตุที่สบุญาที่เปน้าเเอตรงกันกับบุญธาตอันนั้นเนาะธาตุี้ังเนาะธาตุนี้ตรงกับบุญธาตุโพนบ่ผิด บทัดนพระทัสโคตรของโอมือเดียวกันมัเนาะโออี่สนมือสุดท้ายหลเอ้านที่าะนแม่น้อยล่างหอมเนาะี่งเนาบอวานเขปดขอสอยกันเด้พี่น้องเดมนี้แล้วไว้พี่น้อง น้องนันสัมคีขนาดพี่น้องเอ้ยอนี่คละม้คนละมือจับพี่น้องจังแลวไปพี่น้องไปแซ่ด้ไปลูกนี่เป็นคนปรุงรสอนี่เอวอันใหญ่บ่้สี่มอกันลายคนซอยกัน โอเคเนี่ยำด้ความเชี่ยสันโอเคเนาะบอกมือขอนบอกมือขนำเลยน่อยทางด้านในกาแกะกุ้งเนี่ยเป็นซางคาับเต๊กัเสารนกป่ากับลานไผ่เนาะแม่เลยอร่อยกันเป็นป้าแล้วนี่ลานไผ่และสามิง เท่า้วเจ้าเด้เ้ามิ่กำลังล่างกรกแตงผักยังไงผักสลัดบ่ผักสลัดกรอบบออผักสลัดกรอบเนาะแฉบได้ผักสลัดยแซไบกันกรบเนกักแตงเนาะกินอะายคนแห้งแ่บกินหลายคนแหงแ่บเด้พี่น้องเด้ กำลังแส่เห็ดหิมะได้เพ่น้องเห็ดหิมะขาวแส่ใส่ยำพี่น้องผักกะลังแล้วได้เพ่น้องทำผักกะมักแตงแล้วได้เพ่น้องสาวลูกเป็นกำลัง<ม>ซอยมูมยออยเพี<ม>่น้อง<า>ไผากะระติดเลยได้เพ่น้องทางนี้กับบ่อแพนซอยแล้วได้เพ่น้องน้องนัดกาตั้มมาลองแกะกุ้งไปชิลแล้วไ,ได้เพ่น้องแล้วก็เอาไปล่าง ระวังได้รับได้ระวังมือจะได้ไดล่ะคางหมอด้วพี่น้องสามิงคางหม้อแล้วคางหมอลวกเพชรยิมะได้จ้าตั้งชื่อเลยเดี๋ยวมันลมเลยบ่ลมบ่ตั้งชื่อเลยหม้อตั้งไว้ชื่อเลยนะเดี๋ยลมอือวงเห็ดหิมะได้พี่น้องใส่เป็นอันแล้วบปล่าสามิงแม่นเข้าอันลวกแล้วจังมาแส่หน่ำเย็นแล้วจังเอาไปซอยามาซอยอตำังเนาะจ้า ไออ้นเราจะิมาเห็นน้ำยำเลยพี่น้องมาปรุงมาปรุงมาปรุงเครื่องปลาซิมว่านชื่นเขาอยากอันยำกระปูนะกระปูนี่โอ้โหปทันแล้วยา้สุลาพี่น้อง๋ยวไปแช่น้ำเย็นน้อสิพี่น้อแช่น้ำเย็นแล้วกันมาซอยเด้พ่น้อ แต่น้ำเย็นต่อได้พี่น้องแต่น้ำเย็นให้มันเย็นเ็นซอเนกเสาลูกลวกได้พี่น้องลูกยอพน้อลูกยอลงลอกมูยอลงแล้วจริงลอกุ้งนะเสาลูกน่ะสุกแล้วด้วพี่น้องมูยอเฮะสุกแล้วจ้าพี่น้องมูยอตากไว้เด้พี่น้องลวกมันเย็นเอาจากเอามายำเนาะ ลวกกุ้งต่อเด้จ้าพี่น้องลายแตกแล้ววันนี้ปลาบุนาเชตแซะไปกินเลยกุ้งกระชกเล้เด้อพี่น้องตัตลังาท้ลากำลังซอยเฮ็ดหีมะอยู่เด้วยอยเป็นตอนหน่อยเฮ็ดหีมะป่าเพิ่อื่นเอิือนเขาอื่นอะไรยาวเห็ดหีมะเห็ดหีมะน้ำเพิ่นเขาวแล้ว ซอยเป็นตอนพอดีข้ามในใจพี่น้องชิมาหย่ำนะพี่น้องเห็ดน้ำยำขั้นแรกพริกเลยโบว์อันนี้วันนี้มีเก็บทรงบ่อยู่ได้อเก็บบ่งยไหมืัอนี้แม่ครัวอารมณ์ดีได้พี่น้องมืัอนี้นเก็บทรงไม่อยู่เหมือนแรงนี <c oughs> นเน่เดี๋ยวค่อยปรุงอันนี้ก่อนอน้ำกระเทียมจ้าน้ำกระเทียมต่อพี่น้อง น,น,น,น้ำมะส่บเนาะน้ำมะนาวจ้าน้ำน้ำลายมะนาวขักหักบมวบมเม็ดพร<ง>้อมน้ำลายจ้าบวมเย็นน้ำตาลน้ำละลายเม็ดครัวลมดีใช่ไหมนีน่มลมดีจ้าห่าเลยเพื่น <c oughs> <c oughs> แป้งนัวเด้อพี่น้องแป้งนัวเสลาหนึ่าไหไรเอาจนมมีผมคุณอไรกะอศมะเขือิทซอะพริกเป็นคนปรุงรสปลาทวน้ปลาพี่น้อง มาทันแล้วนี็คือำลายถารทานะงงกลินมากล้วมกลิ่นออกมากแล้วะเม,ม,มนเมนไปสีเสบเออสีเสืบแล้ได้ได้กินแล้วนห่อนถาให้ก่อนนะแล้วกลิ่นมังาหอมห้ยหูยพทนเผ็ดยังเลยสีเสบเลยได้กิน,กนแล้วเนาะได้กิ่นมังงาได้ตัวไหสีเสือบมดตัวหสุดยอดเลยพี่น้องเลยนี่

วัดีรมตนัเห็ดขาวพี่น้องเห็ดนีมาเห็ดนีมาขาวเนาะาาาสูดขี้มือเราด้วยครับบีบทั้งบีบทั้งคัดแค่เริ่มต้นนะพื่นเรานี่ตามด้วยมุยยอพีดด่นเรยอดยอเตาดยคุกมาหน่มีมูสับแครงแ่ เก็บสไม่ได้เก็บสซ่้องอยูได้ไหเ,เอาเอาอย่าหอนพุ่งไหมเอาพี่น้องขยำม,มันดิพี่น้องจกิดอผักแรหน่อยนงมากค้นซื้ออยู่ซ้ายขึงขอสีไปซื้อเอาเป็นยังไงเด๋ยวรบายีัเ้ หลับรองแซบแล้วเกินเ้ยชิมมือไอออนเ่ยชิมมือบุเคยตกมีแต่เฮียน้องลุงมาหัวเหลือเกิน แต่เด้อยวพี่น้องไปเลยฮะไปตาเสะไปเลยเนาะลุ้งคดังจับซิมซิมซิมคดังซิมซิมซิมไปกันนะอาซิมเลยซิมเลยอ๋อน้องก็จะซิมน้ำได้พี่น้องเด้อบ่เลยมอง้าบ่เลย แล้วจะได้พี่น้องขับขัพี่น้องยำมือยอสีมือไอออนพี่น้องแล้วจะได้พี่น้องเด้อส่วนคลิปกินไปเบึงอยู่ซองแม่น้อยได้พี่น้องน้องนั้นแม่น้อยพอวันพี่น้องแล้วได้พี่น้องเด้อขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อบุกุลเพว่าผิดว่าพลาดพี่น้องวาว้พี่น้องเอซีม็ดได้สันเนาะ เอาล่าคลิปเด้อวันนี้เด้อลาใครพี่น้องเด้อวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพุ่มเบาล้านอนอนนะคะช่องน้องอนอนนักดนนี้ไม่มีน้องเนยบอกเพื่อนสองนุ๊กเลยจ้าบอกเพื่อนพาเพิ่มมาี่น้องลุงน้องลุงคนน่ารักเด้อพี่น้องเด้อกานตาอ้นสบายดี